ฟังดิฟังดิฟังดิ เนื่องจากการยื่นหนังสือของคณะไทยไม่ทน สามัคคีประชาชน ฟังที่ฟัง เพื่อประเทศไทยเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย ส่งเห็บหมามารับทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นดร.เศรษฐกล หรือ รองปลัด สุดท้ายรับไปแล้ว เอาไปทิ้งถังขยะฟังดิฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจำเป็นที่จะต้องยื่น กับ ลุงโดยตรง แล้วฝากลุงไปบอกลุงป้อมด้วยว่า ข้าว1 ล้านกล่องไม่ต้องแจกหรอก ไม่ต้องแจกแจกเงินเข้าไป หากินทุกช็อต และที่สำคัญที่สุด ฟัง ฟังดิ และที่สำคัญที่สุด การลดไม่รับเงินเดือน3 เดือนน่ะ มันไม่มีประโยชน์